หนึ่ง สอง สามหลับตาครับ อ่ะ เดี๋ยว คุณครูจะหมดเวลาแล้วหลับตานะครับไม่ให้ลืมตานะ คุณครูอยากบอกทุกคนว่าสิ่งที่คุณครูพูดสองเรื่องนี้เป็นเรื่องจริง ดังนั้นคุณครูอยากจะยืนยันว่าในคัมภีร์ ที่กล่าวว่าการเป็นคนกตัญญูนั้นผีรักษาเทวดาคุ้มครองน่าจะเป็นเรื่องจริง จะมีเทพเจ้าหรือมีสิ่งดีๆมีพระคุณเจ้าคอยดูแลรักษา ดังนั้นคุณครูจึงอยากให้เรา เป็นคนดีให้ได้ นะคะไม่ต้องกลัวอะไรทั้งสิ้น แล้วแต่คุณครูอยากบอกว่าการที่เราเป็นคนดีความดีนั่นแหละคุ้มครองเรา ไม่มีอะไรนอกจากนี้เลย คุณครูให้ลืมตาหรือยัง หนึ่ง สอง หลับตาครับ สาม เด็กโรงเรียนนี้น่ารักมากนะคะ ให้ทำอะไรก็ทำ คุณครูหวังว่า ประสบการณ์ที่คุณครูแชร์นะคะว่าการเป็นคุณค่าของการเป็นคนดีมีความกตัญญูคาดว่านักเรียนหรือหนูๆทุกคนจะได้ไป นำไปคิดเนาะว่าเป็นการเป็นคนดีนั้นมันน่ารัก ไม่ใช่เพื่อนพ่อแม่พี่น้องหรือผู้ปกครองรักแต่ว่า สิ่งที่เหนือธรรมชาตินะคะ ผีรักษาเทวดาคุ้มครองอันนี้ตัวของคุณครูขอยืนยันว่าเป็นเรื่องจริง อยากให้เราลองเป็นคนดีดูแล้วเราจะได้เห็นนะคะ อ่ะถ้าอย่างนั้นลืมตาได้ อันนั้นคุณครูก็ขออนุญาตนะคะจบการ แชร์ประสบการณ์เล่าให้หนูๆฟังว่าการเป็นคนดีนั้นมีค่าอย่างไรได้อะไรจากการเป็นคนดีและกตัญญูบ้าง ขอบคุณมากค่ะ
โอ้โห นะ เราเห็นต้นมะขามอยู่หลังพระพุทธรูปองค์ใหญ่ไหม ที่อยู่ลานธรรมเห็นไหมคะสมัยนั้นต้นเล็กๆเองนะคะพี่พราหมณ์มาอยู่ที่นี่ตั้งแต่พ.ศ. 2539อยู่20 กว่าปีแล้วนะพี่พราหมณ์อยู่ที่นี่อยู่20 กว่าปีแล้วนะคะ แล้วไปนอนใต้ต้นมะขามต้นนั้นปรากฏว่าเห็นเทวดา เขาบอกว่าเขาชื่อสุธรรมานะมาอยู่ที่นี่นะเป็นครอบครัวมาทำไมบอกว่าพี่พราหมณ์ก็เลยบอกว่าพี่พราหมณ์อยากเรียนต่อไม่มีตังค์ แกก็เลยบอกว่าอ้าวถ้างั้นไปซื้อหวยนี่ซื้อไม่ต้องกลับนะ ถ้าได้ตังค์แล้วก็เรียนไปเดี๋ยววันหนึ่งข้างหน้าเดี๋ยวจะได้ดีให้ตั้งใจเรียนนะท่านพูดอย่างนี้หลังจากนั้นพี่พราหมณ์ตื่นขึ้นมาก็ไปเสี่ยงโชคดูปรากฏว่าถูกจริงๆด้วย แล้วก็ได้เรียนต่อนะคะแล้วก็ถูกกับต้นมะขามเนี่ยมา3 งวดแล้วหลังจากนั้นที่พี่พราหมณ์จบ ด็อกเตอร์แล้วก็ไม่ได้ซื้อหวยอีกเลยเพราะว่าตัวเองเรียนจบแล้วแล้วทีนี้สิ่งที่เวลาเราจะต้องตอบแทนบุญคุณของท่านคืออะไรคะ อะไรก็ตามที่เราได้รับความรู้มาแล้วเราได้เรียนสูงมาสิ่งที่เราจะต้องตอบแทนคือการให้คืนสู่สังคมไม่ว่าแต่จะเป็นความรู้แนวคิดแนวทางวิชาการหรือแชร์ประสบการณ์ที่ดีๆเพื่อยังประโยชน์ให้กับบุคคลหลายๆคนที่มานั่งฟังนั้นเกิดการพัฒนาจิตและพฤติกรรม จนเป็นคนดีหรือแนวทางอันประเสริฐหรือมีอนาคตที่ดีก็ถือว่าเราได้ตอบแทนนะคะอ้าวหลังจากที่เราได้ฟังถึงความกตัญญูแล้วเราจะรู้ว่าไม่ว่าแต่เป็นมนุษย์เท่านั้นที่รักเราแม้แต่เป็นผีวิญญาณหรือเทวดาก็รักเราเหมือนกันอันนี้นะคะเราได้รับความรู้จากอาจารย์ดร.สุริยาคลังฤทธิ์นะคะต่อไปสุดท้ายท้ายสุดแล้วเป็นกิจกรรมอะไรคะ กิจกรรมอะไรเอ่ย มา สรุปองค์ความรู้ในแต่ละกลุ่มที่ เราได้เดินไปตามที่ต่างๆนะเราเจออะไรเราเห็นอะไร พระอาจารย์บอกอะไรให้เราสรุปแต่ละกลุ่มซึ่งชั่วโมงต่อไปนี้นะคะท่านพระอาจารย์โอโมจะมาเป็นวิทยากรในการควบคุมชั่วโมงนี้และหลังจากนั้นเราก็จะได้ลากลับบ้านโอเคไหมคะ โอเคค่ะ 1 2 3 4
ครับรีบไปรีบมาครับ ไหน ตัวแทนกลุ่มที่หนึ่งยกมือให้ดูหน่อยใครเป็นตัวแทนกลุ่มที่หนึ่ง